หนึ่งสองสาม action ดูวิธีการ เอ่อให้ตัวเครื่องสแกน CIF เจ็ดสามศูนย์นะครับ วิธีการต่อให้ Data มันส่งเข้ามาที่ตัวของ ตัว Wiegand นะครับ นะครับ ต่อที่ Wiegand out นะครับ วี จี out นะครับ ต่อสามเส้นนี้ครับ กาวร่วมด้วย แล้วก็จะเป็น เอ่อ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง แล้วก็กาวนะครับสามตัว จากนั้นไฟก็เอาจากนี้ครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
วิธีการตั้งเนี่ย ให้เข้ามาที่ รูปฟันเฟืองครับ กดรหัสไป จากนั้นการเพิ่มผู้ใช้ก็เพิ่มตรงนี้ ส่วนของผมเพิ่มมาแล้วนะครับ ของผมก็จะมี จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น รหัสของผู้ผู้ใช้นะครับ จะเป็น ID แล้วก็จะเป็นเลขบัตร อันนี้คือเลขบัตรนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะให้แสดงเป็นเลขบัตร ที่จะส่งเข้าไปเลขเลขบัตรเลขนี้ครับ ที่ส่งเข้าไปเป็น ตัวบอร์ด Wiegand นะครับ นะ ให้มาตรงที่ Wiegand out ครับ เอามา อ่ามาที่ตั้งค่าครับ จากนั้นมาที่ Input Output จากนั้นให้มาที่ Wiegand ออก จากนั้นให้มาตรวจสอบกับ ตรวจสอบ เรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งเป็น Wiegand สามสิบสองบิตนะครับ คลิกตรงนี้ จากนั้นเนี่ยให้เลือกเป็นหมายเลข ID Card อ่ะผมจะลบออกก่อน ต้องการหมายเลขการ์ด คลิกจากนั้นกดบันทึก หาต้องการ รหัสผู้ใช้ กดบันทึก เลือกรหัสผู้ใช้แล้วกดบันทึก อ่าแต่ตอนนี้ผมจะเอาเป็นเลขหมายเลขบัตรนะครับ กดบันทึก อ่าคราวนี้ผมจะเอาบัตรสแกน
ขอบคุณค่ะ
เลขบัตรก็จะวิ่งขึ้นมาตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับ
ขอบขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
อ่ะกันหน้าตรงนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคครับ ถือว่าเป็นการจบแล้ว